รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลยอืม เดี๋ยวนี้กำไล อี เอ็ม เขาใส่ที่คอหรือครับ กำไล อี เอ็ม ทำไมไปใส่ที่คอถามแล้วงงๆนะ ใครเอากำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอ ก็ผมขออนุญาตแกล้งโง่แล้วกันนะ นะ นะครับนะ อ่า อ่าการแสดงยิ่งกว่ารัชดาลัย เอฟ ซี สมุทรปราการ ใครเอากำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอครับ นักโทษคนไหนครับอยู่ระหว่างพักโทษเอากำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอผมไม่รู้เรื่องนะ ผมขออนุญาตแกล้งโง่นะ นะผมไม่รู้นะมีคนถามมา เออเอากำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอได้นะครับ เดี๋ยวต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะกำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอได้ไหม นะครับอันนี้ไม่ทราบนะผมไม่รู้หมายถึงใครนะอย่าไปเดาเดี๋ยวมันตรงเติงอะไรมันจะยุ่ง เดือดร้อนกูอีกกูก็ต้องไปศาลเนี่ยวันๆก็โดนจากคดีหมิ่นประมาทนะ วันๆก็ต้องไปยกมือไหว้คนนั้นคนนี้เขา นะครับ นะนายทุนภูเก็ตนายทุนภูเก็ตก็เต็มไปหมดทั้งมาฟงมาเฟียอะไรต่างๆอ่ะ นะท่านผู้ว่าก็บอกไม่มี มาเฟีย ท่านรองผู้ว่าก็ไม่มีภูเก็ตท่านผู้การก็ไม่มีรองผู้การก็ไม่มีมาเฟียสุดท้ายแล้ว ก็ก็ต้องเนรเทศมาเฟียออกนอกภูเก็ตไปแล้วหนึ่งคน ผมว่าภูเก็ตเนี่ยมาเฟียต่างชาติเนี่ยแม่งเยอะแยะ นะแต่ว่าพวกผู้ว่าผู้การอะไรพวกนี้ทำไมมันไม่รู้มันไปอยู่ไหนกันหมดวะ นะหรือไปนั่งกินไวน์กับมาเฟียหรือเปล่าท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่าท่านรองผู้การเนี่ยไปนั่งกินข้าวกับมาเฟียหรือเปล่าเลยเลยมองมองทุกคนเป็นเพื่อนหมดไม่มีมาเฟียแม่งทุกคนคือเพื่อนกูหมด อย่างนั้น จริงหรือเปล่าอะไรนี่กูก็ไม่รู้นะ กูก็ไม่กล้าไปยืนยันยืนยันแม่งก็ฟ้องกูอีก กูก็เบื่อไปศาลไม่มีเวลาไลฟ์สดเลย เอ่อเมื่อวานหนูไปปรึกษาสำนักงานอาจารย์มาค่ะรัตดาจ้ะ เอ่อนะครับ กำไล อี เอ็ม ไม่ไม่ควรใส่ที่คอนะครับ ในระหว่างพักโทษไม่ควรเอากำไล อี เอ็ม ไปใส่ที่คอพูดถึงใครวะกูไม่รู้เลยนะ น่านะครับ ปกติเวลาพักโทษเนี่ยเขาต้องใส่กำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้านะ นะครับต้องใส่ที่ข้อเท้ายกเว้นเราต้องเส้นใหญ่จริงๆนะถ้าเราเส้นใหญ่เนี่ยเราอยู่ระหว่างพักโทษยังเป็นนักโทษอยู่นะ เขาต้องเรียกว่านักโทษนะนะเป็นนักโทษเด็ดขาดไม่ว่าชายหรือหญิงเนี่ย นะก็ต้องใส่ อี เอ็ม ยกเว้นว่าเราอ่าเส้นใหญ่หรือเปล่า เราเงินเยอะ เราเป็นอดีตนักการเมืองเป็นอดีตรัฐมนตรีอย่างนั้นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะถ้าเรามีเส้นมีใหญ่เราเป็นอดีต อ่ารัฐมนตรี เราเป็นเจ้าสัวเราเป็นเจ้าของพรรคนี่อ่ากำไล อี เอ็ม นี่มันใส่ไม่ได้เพราะเราใหญ่เกินไปหรือเปล่ามันอาจจะไม่มีกำไล อี เอ็ม สำหรับคนมีเส้น นะ อดีตรัฐมนตรี อดีตนักการเมือง อดีตคนที่ทุจริตคอร์รัปชันหลายคดี มีผลงานในการทุจริตคอร์รัปชัน อ่าก็ไม่ต้องใส่ อี เอ็ม เพราะเราใหญ่ใหญ่เกินกว่ากำไล อี เอ็ม หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะพี่น้องคิดว่าไงเส้นเราใหญ่แล้วก็ไม่เรา พักโทษนี่ยังเป็นนักโทษอยู่นะครับ แต่ ไม่ต้องถูกจองจำอยู่ในคุกไม่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลแต่มาอยู่ข้างนอกก็ยังเป็นนักโทษนะ เพราะนั้นไปไหนมาไหนก็ต้องระวังนะครับใครที่อยู่ระหว่างพักโทษอย่าลืมเราเป็นนักโทษอยู่ แม่จ้า เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีใครแต่ใครที่จะไปต้อนรับอะไรต่างๆก็ต้องต้องเข้าใจนะครับว่าคนนี้เขาเป็นนักโทษอยู่ระหว่างพักโทษ นะผมไม่ได้ว่าใครอันนี้ผมพูดถึงหลัก เห็นพี่น้องประชาชนถามมาก็คือว่า นะก็เหมือนผมนะผมมี เอฟ ซี ตั้ง สองสาม ล้านคน Facebook มีอยู่ล้านกว่า TikTok ก็เกือบ แปดแสนคน YouTube ก็เกือบ ห้าแสนคนก็สองล้านกว่าคน ผมต้องนำเสนอเฉพาะสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน สิ่งที่เตือนภัย อันไหนไอ้แบบนี้ต้องระวังไอ้แบบนี้ต้องระวังก็เป็นหน้าที่ของพี่เด ด้วยความรักและห่วงใย นะครับใน เอฟ ซี ทั้งหลาย นะครับอ่านะ ว่าแล้วก็ใส่สูทซะหน่อยอืม อ่า ให้มันดูหล่อดูเท่หน่อยอ่าดูเหมือนอ่า คนที่น่าเชื่อถือหน่อยไม่ใช่ดูเหมือนโจรนะคนใส่สูทแล้วเหมือนโจรเขาเรียกว่าโจรใส่สูทไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นพี่เดก็มีหน้าที่เตือนภัยว่าเนี่ย ใครจะเชิญเรามาเป็นตัวแทนจำหน่ายขายอาหารเสริมก็ต้องระวัง มันบอกว่ามันเป็นตัวแทนแล้วรวยคือไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกแชร์ลูกโซ่ไอ้พวกหลอกลวงประชาชน รวมตัวกันแจ้งตำรวจตำรวจแม่งทำงานช้าก็ฟ้องเองเลย นะเงินทองไม่กี่ตังค์จ้างทนายใกล้บ้านท่านก็ได้ นะนะครับก็ฟ้องร้องดำเนินคดีไป นะ นะพี่เดชใส่สูทแล้วดูหล่อขึ้นเลยไหมบอกแล้วคนเรา นะหล่ออยู่แล้วใส่อะไรก็หล่อจุกรู <laughs> นะสบายสบายรายการพี่เดชสอนให้คนทันคนอ่ะ แต่ถ้าเกิด ขายอาหารเสริมมันต้องพูดถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นหลัก มึงไม่ใช่พูดถึงเรื่องผลประโยชน์แต่ตอบแทน ถ้ามึงพูดถึงประโยชน์ตอบแทนเป็นหลักว่า ขายผลิตภัณฑ์ของเราแล้วจะรวยแบบนั้นจะรวยแบบนี้เอารถมาให้ดูเอาบ้านให้ดูเอาสร้อยเที่ยวต่างประเทศประเทศไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ หรือพูดภาษาชาวบ้านคือแหกตาประชาชนอย่าไปหลงเชื่อ นะเชื่อพี่เดนะ พี่เดได้ตรงไปตรงมานะครับ ดารานักร้องนักแสดงทั้งหลายนะครับหยุดหลอกลวงหยุดต้มประชาชนคนในวงการบันเทิงทั้งหลาย รับจ้างรีวิวสินค้าคุณต้องเคยใช้สินค้าก่อนและต้องต้องมั่นใจว่ามันดีคุณอย่าไปอาศัยความรัก ที่พี่น้องประชาชนมีแต่ต่อคนดังทั้งหลายนะครับ นะใครเขารักเราแต่เราเสือกไปทำหน้าที่ไปหลอกลวงเขา อาศัยความรัก ที่ เอฟ ซี มีต่อท่าน นะ เอ่อ Good morning นะ นะครับอันนี้เรื่องแรกนะเขาบอกให้วิเคราะห์เรื่อง นายก ทักษิณนายกตัวจริงของประเทศไทยหน่อยได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ นะครับอ่าสบายสบายเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เด รายการของเราจะอยู่ได้ก็เพราะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องเอาเงินเอาทองมาให้ผมแล้วครับ เอาไวน์มาให้ก็พอแล้วนะ นะครับนะผมไม่ใช่ขอทานไม่ใช่อะไรต่างๆนะฮะ อ่ะว่ากันไป จบไปแล้วหนึ่งเรื่องให้ความรู้นะครับนี่นี่ก็ฝากไว้ เรื่องต่อมาเดี๋ยวเรื่องเบาๆก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องนายกนะ ก็เรื่องเจ๊ครับ นะเจ๊คนหนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะเจ๊คนหนึ่งฮะ นะครับ เอ่อ อืม นะครับเดี๋ยวก่อนนะ เรื่องเจ๊นะครับเมื่อวานนี้เดี๋ยวดูนะ เจ๊คนหนึ่งที่โดนศาลจังหวัดราชบุรี พิพากษาจำคุกเมื่อวานนี้อ่าใครติดตามกันบ้างฮะเจ๊ฮะ เจ๊ที่บางคนก็บอกว่าเป็นกิ๊กสวเป็นเมียน้อยสวจริงเท็จยังไงผมไม่ทราบ แต่ที่ว่าไปทำร้ายทหารเกณฑ์หญิงจำได้ไหม เออนะข่าวใหญ่ข่าวโตเมื่อวานเนี้ย นะก็ศาลจำคุกไปแล้วเนี่ยแปดปีกว่าหรือไง นะครับเนี่ยนะครับเวลาคดีพอเป็นข่าวดังนี่ก็ไวนะครับตำรวจก็ทำงานไวอัยการก็ไว ทุกอย่างอะไรไวหมดตัดสงตัดสินไว นะ นะวันก่อนผมไปศาลจังหวัดราชบุรี ท่านผู้พิพากษาก็ยังพูดถึงเรื่องคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ศาลก็จำคุกไปแล้ว นะจำคุกไปแล้วเจ๊เนี่ยนะเออนะเพราะอะไรเพราะมันเป็นข่าวดัง นะเจ๊คนนี้ ตามรายงานข่าวอ้างว่าเป็นเมียสวคนหนึ่งเมียใครก็ไม่รู้ นะเออเป็นเมียน้อยสวแล้วก็สามารถจะฝากเข้าไปเป็น อ่าทหารทหารอะไรตำรวจได้นี่เจอแล้ว ศาลจังหวัดราชบุรีพิพากษาจำคุกเจ๊เป็นเวลาแปดปีหกสิบหกเดือน เพื่อนชายหนึ่งปีสามสิบแปดเดือน กรณีที่ซ้อมทหาร ทหารหญิงรับใช้ฟังแล้วแม่งทุเรศชิบหาย ทหารหญิงจริงๆต้องรับใช้ชาติไม่ใช่รับใช้พวก นายทหารชั้นผู้ใหญ่ สั่งให้จำเลยชดใช้ สามแสนห้าหมื่น ทหารหญิงเผยอโหสิกรรมให้เจ๊แล้วแต่ขอขอเดินหน้าสู้คดีต่อยื่นอุทธรณ์เอาผิดให้ถึงที่สุด ลั่นจะให้ดูเป็นคดีตัวอย่างมนุษย์คนหนึ่งไม่สมควรที่จะโดนอะไรแบบนี้ นะ เป็นทหารหญิงมาต้องรับใช้ประเทศชาติ นะไม่ใช่รับใช้พวกนายพลนายพันอะไรต่างๆนะอันนี้ผมก็ไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงกว้างๆแล้วกัน พอไปพูดถึงมึงมึงก็ฟ้องกูอีกกูขี้เกียจไปศาล นะเดี๋ยวติดคุกติดตารางไปแล้วใครจะมาไลฟ์สดนะ เอฟ ซี แม่งคิดถึงแย่เดี๋ยวไปติดคุกนะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับก็เป็นเวรเป็นกรรมครับ ไปทำร้ายร่างกายไปทรมานเขา นะโดนไปเท่าไหร่เนี่ยแปดปีก็หกสิบหกเดือน นะครับ นะหกสิบหกเดือนเนี่ยเดือนนึงก็มีสามสิบวัน นะครับนะ นะครับเพราะนั้นก็ไปทอนทอนดูเท่าไหร่นะครับ นะสิบสอง สาม สามสิบหกสิบโอ้โหนี่ก็เยอะนะเนี่ย หกสิบหกเดือนน่ะ เอาสิบสองหารเข้าไปแล้วกันกี่ปีกี่ชาตินะไปคำนวณดูอ่ะ ก็ติดทุกข์ติดติดตารางไปก็เป็นไปตามเวรตามกรรมนะ ไปทำร้ายร่างกายเขาคิดว่าตัวเองเป็นเมียสว นะเมียสเมียน้อยสวคนหนึ่ง ใครก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็สามารถฝากเข้ารับราชการก็ได้ นะเป็นตำรวจก็ได้เป็นทหารก็ได้เพราะอะไรเพราะกูมีเส้นมีสาย นี่คือระบบเรานะครับ